กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับ ชดใช้ คุณฟังคุณผู้ชมทีละประเด็น
ค่ะ
เริ่มจากประเด็นนี้ก่อน
อืม
ประเด็นที่ว่ากันด้วยเรื่องประเด็นที่ว่ากันด้วยเรื่อง ทิศทางคสช.หลังจากประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และมีการเลือกตั้งแล้ว
อืม ค่ะ
จะอยู่ตรงไหนจะไปอย่างไร
จะเดินไปยังไง
สิ้นสุดภารกิจหรือยัง
อืมจะอยู่ต่ออยู่แบบไหน
นะฮะ คืออย่างนี้ครับมันมีข่าวลือเยอะเลย
ค่ะ
มันมีข่าวลือเยอะมากก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวลือเยอะมาก
ค่ะ
ว่าคสช.มีการปรับแปลงโรดแมพ ช็อตสุดท้าย
อืม
หลังมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หลังมีการเลือกตั้งแล้วคสช.ยังจะอยู่แต่จะแปลสภาพเป็นคณะ คณะกรรมการอะไรสักกรรมการหนึ่ง
อืม
ทำหน้าที่ในการเอ่อ ยังไงเดีย
เรียกว่าไง เป็นพี่เลี้ยงหรือว่าเป็นอะไรยังไง
เป็นพี่เลี้ยงประเทศไทย
เออ
<laughs> ขอบพระคุณ นึกไม่ออกเป็นพี่เลี้ยงประเทศไทย
อืม
นะฮะจะทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการพี่เลี้ยงของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับประมาณนั้นนะฮะตอนนั้นก็พูดลอยไปลอยมานะฮะชัดเจนมั่งไม่ชัดเจนมั่ง
อืม
เอ่ออ้อมแอมอ้อมแอมกันมาพักใหญ่ๆแต่ล่าสุดฮะโอ้โห
ชัดขึ้น
มีสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้านการเมืองคนหนึ่ง เอ่ยชื่อกันตรงนี้นะครับ
อืม
อาจารย์อมรวานิชวิวัฒน์
ค่ะ
อาจารย์อมรวานิชวิวัฒน์
วานิชวิวัฒน์สปชด้านการเมือง
ได้ให้สัมภาษณ์ได้ให้สัมภาษณ์มติชนช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้แหละสดๆร้อนเมื่อวานเมื่อวันซืนนั่นแหละ
ค่ะ
ความดังต่อไปนี้ออกจากปากอาจารย์อมรวานิชวิวัฒน์
อืม
สปช.ด้านการเมือง
ค่ะ
อาจารย์อมรบอกว่า
บอกว่า แม้จะมีการเลือกตั้งแล้ว แต่ก็เชื่อว่า คสช.คงไม่ยุบสลายไป รัฐบาลนี้อาจจะไป แต่อำนาจ คสช.อาจจะมีบทเฉพาะกาลคงไว้อยู่ในรัฐธรรมนูญที่จะมีการยกร่าง
อีกครั้งนะครับ อาจารย์อมรวานิชวิวัฒน์ วาวานิชวิวัฒน์ถูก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 
ค่ะวานิชวิวัฒน์ถูกต้องแล้วค่ะ
สปช.ด้านการเมือง
อืม
บอก แม้จะมีการเลือกตั้งแล้ว
อืม
แต่ก็เชื่อว่าคสช.ยังคงไม่ยุบสลายไป
ค่ะ
รัฐบาลนี้อาจจะไปแต่อำนาจคสช.อาจจะมีบทเฉพาะกาลคงไว้อยู่ในรัฐธรรมนูญที่จะมีการยกร่างแปลว่าอะไรฮะ
อืม ก็แปลว่าชัดเจนในอำนาจคสช.ยังอยู่
แปลว่าอะไรฮะ
ก็ยังอยู่
จำได้เลยก่อนจะมีการตั้งสปช.ก่อนจะมีการตั้งกันบรรยการยกร่างรัฐธรรมนูญผมมีโอกาสได้สนทนาธรรม
ค่ะ
กับอาจารย์ชัยนันท์สมุทวณิช
อืม
นะฮะที่เขายกเป็นปราชญ์แผ่นดินอะไรประมาณนั้นราชบัณฑิตปราชญ์แผ่นดินก็ยกกันไป
ค่ะ
นะฮะ ท่านราชบัณฑิตท่านปราชญ์แผ่นดิน อาจารย์ชัยนันท์สมุทวณิช บอกกับผมว่า รัฐธรรมนูญที่จะมีการยกร่างกันนั้นจะควรจะต้องมีบทเฉพาะกาล
ค่ะ
ประเทศไทย ยังเปลี่ยนผ่านไม่ได้ ในระหว่างการเปลี่ยนผ่าน ต้องมีบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญ
อืม
จะต้องมีอำนาจพิเศษในบทเฉพาะกาลที่ทำหน้าที่ประคับประคองการเปลี่ยนผ่าน
อืม
เข้าใจตรงกันนะครับ
เข้าใจตรง ถ้าฟังอาจารย์อมรด้วยก็ยิ่งจะเห็นภาพชัดขึ้น
ย้อนกลับมาช่วงก่อนหน้านี้ก็พูดกันลอยๆนะครับมีการโยนหินถามทางออกมาทีสองที ในช่วงเปลี่ยนผ่านของประเทศคสช.ยังต้องอยู่ต่อแต่แปลงสภาพเป็นคณะกรรมการพี่เลี้ยงประเทศไทยอะไรประมาณนั้นนะนะ และล่าสุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์อมรวานิชวิวัฒน์นะฮะสปช.ด้านการเมืองพูดออกมาโท่งๆตรงๆนะฮะ
บอกกันชัด
ผมเชื่อว่าอาจารย์อมรเนี่ยพูดจากข้อมูลวงใน
ๆ อืม เพราะอยู่ในสปช.
และอยู่กับอาจารย์สมบัติ
อืม
ธรรมรงค์ธัญวงศ์
ใกล้ชิดข้อมูล
แม้จะมีการเลือกตั้งแล้วแต่ก็เชื่อว่าคสช.คงไม่ยุบสลายไป รัฐบาลนี้อาจจะไปแต่อำนาจคสช.อาจจะมีบทเฉพาะกาลคงไว้อยู่ในรัฐธรรมนูญที่จะมีการยกร่าง
อืม ที่จะมีการยกร่าง ก็รัฐธรรมนูญนี้จะมีการยกร่างแสดงยังคงอำนาจของคสช.ไว้อยู่
เข้าใจตรงกันนะ
อืม ค่ะ
เข้าใจตรงกันนะนะ
ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น
<laughs> กลับมาต่อกันที่เรื่องนี้ครับ มีคำถามเยอะนะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ถูกถามเยอะ เเกิดอะไรขึ้น อดีตนายกปูถูกถอดถอนด้วยเสียงท่วมท้นถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียง
อืม ก็ต้องบอกท่วมท้นจริงๆ จากเดิมประเมินไว้ยังแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ
มันต้องท่วมท้นสิ
ใช่ค่ะ เพราะอะไรคะ
ถ้าเข้าใจ ถ้าถ้าเข้าใจถ้าเข้าใจเกมวัดใจสอง playmaker ที่เรานำเสนอในรายการอย่างน้อยสองครั้งด้วยกันในรอบสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ค่ะ
เราบอกว่าเราบอกว่าขณะนี้เราบอกคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราชี้ตั้งแต่ตอนต้นสัปดาห์
อืม
บอกว่าการถอดถอน อดีตนายกปูในสนชมันเป็นเกม
ค่ะ
และเป็นเกมที่สะท้อนถึงเกมวัดใจระหว่างสอง playmaker
เออ สอง playmaker สำคัญ
playmaker ที่หนึ่ง
อืม
คนเสียงดังพูดอะไรสังคมก็ฟังแต่ไม่มีอำนาจ
ไม่มีอำนาจ กับอีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งคนมีอำนาจ
แต่พูดอะไรสังคมไม่ฟังกลายเป็นเสียงไม่ดังไป
เสียงไม่ดัง
อืม
ถูกไหมฮะ
นี่แหละเป็นสอง playmaker แล้วก็บทสรุปที่ออกมามาดูจะสอดคล้องและตอบกับสิ่งที่เราตั้งไว้
คนมีอำนาจแต่เสียงไม่ดังในเกมนี้ต้องลู่ตาม คนเสียงดังแต่ไม่มีอำนาจเพราะไม่ลู่ตามไม่ตามใจเรื่องถอดถอนอดีตนายกปูจะเหนื่อยตลอดชีวิตเพราะว่าคนเสียงดังจะก่อกระแสสังคมนวดคนมีอำนาจไปทุกวันเลย
เหนื่อย หนทาง แล้วเป็นเสียงดังที่สังคมยอมรับ
ชั่งน้ำหนักแล้วสอยสอยยิ่งลักษณ์ดีกว่าไม่สอย
คนเดียวใช่ไหม
ใช่
อืม
ส่วนเกมอาญานั้นเกมอาญานั้นไปว่ากันในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเรื่องของศาล
อยากของผู้ดำรง นั่นก็เป็นอีกช็อตหนึ่ง ใช่ เป็นเรื่องของศาลอีกช็อตหนึ่งต้องรอกันต่อไป
คุณทักษิณจะวิ่งสู้ฟัดอย่างไรก็เอากันไปเหอะ
ค่ะ
ประมาณนั้นน่ะนะฮะ
อืม
ถ้าเข้าใจเกมวัดใจระหว่างสอง playmaker คนมีอำนาจคนเสียงดังเขาเล่นอะไรกันอยู่
อืม
จะเข้าใจว่าทำไม ปูถึงถูกสอยด้วยเสียงทุ่มท้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียง
แล้วบริบทหลังจากนี้เราก็จะอยู่ด้วยสอง playmaker นี้ด้วยหรือไม่
ถูกต้อง
อืม
ประเทศไทยนาทีนี้ในการอ่านทิศทางนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสอง playmaker
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าคนมีอำนาจจะตามใจคนเสียงดังทุกเรื่อง
อ๋อ ค่ะ
เพียงแค่เรื่องคนตระกูลชินมันเรียกแขกได้เยอะ
อืม
มันเรียกแนวแนวร่วมในสังคมได้เยอะ
ค่ะ
ถูกไหม
อืม เป็นไปได้
อาจจะขัดใจคนเสียงดังเรื่องเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
แต่ว่าเรื่องของคนตระกูลชินเช็คบิลคนตระกูลชินเนี่ยต้องตามใจ
อืม
เพราะเป็นประเด็นที่เรียกเรียกแขกเรียกมวลชนในสังคมได้เยอะ
อ่ะต้องดูเป็นเรื่องๆ
ถูกไหม ถูกไหม
ค่ะ เห็นภาพ
ส่วนปฏิกิริยาหลังจากอดีตนายกปูถูกถอดถอนด้วยเสียงท่วมท้นปฏิกิริยาของหนูอุ้งอิงหนูเอม
โอ๊ก
อะไรต่อมีอะไรเออหนูหนูโอ๊กหนูโอ๊กหนูโอ๊ก
โอ๊ก โอ๊กค่ะ อืม
เอมไม่ต้องเรียกคุณแม่เอม
อืม
หนูอุ้งอิงหนูโอ๊กนะครับ
อืม
ไอ้ประเภท
ออกมาโพสต์ข้อความอะไรต่าง
ทันทีที่ ทันทีที่ ที่ที่อาปูถูกสอยถูกสอยใช่ไหมถูกสอยใช่ไหม
ๆ มีมติถอดถอนใช่ นะคะวันเดียวกันใช่ค่ะ
เอ่อโอ๊ก
หลังจากรู้ผลน่ะ
โอ๊กโอ๊กก็โพสต์ Facebook ว่า
อืม นะคะ เหมือนนิดนึงตัวหนังสือเล็กมากนะคะ เห็นไหมคะ มองไม่เห็น
เออคุณแม่สาวด้วยความเคารพจริงๆมาเจอแล้วอืม
อืม อ่า
ทันทีที่คุณปูถูกสอยด้วยเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบทุ่มท้นท่ามกลางคำถามเยอะแยะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็ไม่มีอะไรมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแค่คนมีอำนาจเขาเล่นเกมกับคนเสียงดังเท่านั้นเองนะเข้าใจกันตามนี้นะ
ใช่ค่ะอืม
ในบัดดลนะฮะคุณโอ๊คก็โพสต์ข้อความเขาเรียกว่าบน บน Facebook
บนไอ ใช่ค่ะ ไอจี
บน ไอจี
ไอจี ค่ะ Instagram Instagram ของคุณโอ๊คนั่นแหละ
บน Instagram นะฮะ ด้วยข้อความว่าพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมคนไทย
ค่ะ
และก็มีรูปชูกำปั้น
เออ อยู่ในวงกลม อืมไป
ประกอบข้อความ
เออ พร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมคนไทย
ชูกำปั้น แล้วตั้งคำถามว่าพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมคนไทย
ค่ะ
อาจารย์สมศักดิ์เจียมธีระ เจียมธีระสกุลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นวิทยาการที่ถูกเกิดสถานการณ์ผลักให้เป็นคนเครือข่ายระบอบทักษิณไปแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ทั้งๆที่อาจารย์สมศักดิ์ไม่ใช่
อืม
อาจารย์สมศักดิ์ก็โพสต์ Facebook แซวหนูโอ๊กนะฮะ
อืม
หนูโอ๊ก ไอตอนที่เขารัฐประหารกันเนี่ยทำไมทำไมจึงไม่ลุกขึ้นมาถามพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมคนไทย
อืม
ลุกขึ้นมาถามพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมคนไทยในจังหวะที่คนในครอบครัวเนี่ยถูกเช็คบิลแปลว่าอะไร
อืม
แล้วก็ห้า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 
อืม
ที่เขาชอบเล่นกัน
ห้าห้าห้านะใช่ค่ะ
ถูกไหมถูกไหม
เป็นตัวเลขห้านะคะ
ว่าสุดยอดเลยแต่ประทานโทษนะฮะสำหรับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ฮะขอร่วมทางกับอาจารย์สมศักดิ์นะฮะ
อืม
จะสะกิดหนูโอ๊คหนูโอ๊คหนูโอ๊ค ก่อนจะถามคนไทยถามตัวเองก่อน
อา
หนูโอ๊ครู้หรือยัง แพ้เพราะอะไร
เออ
ตระกูลชินแพ้เพราะอะไร
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยแพ้เพราะอะไร
อืม
อาปูแพ้เพราะใคร
อืม
ฝากไปถามคุณพ่อทักษิณคุณป้าโยภาด้วยนะรู้หรือยังที่ผ่านมาน่ะแพ้เพราะอะไร
แพ้เพราะอะไร ค่ะ
พักสักครู่
อืม ค่ะ